การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ถือว่าตอบโจทย์สำหรับบ้านที่บ่มีที่ดิน แต่สามารถปลูกกินเองได้ แถมใช้พื้นที่บ่หลาย และการปลูกผักชนิดนี้มีความสะอาด ปลอดภัย และปลูกได้หลากหลาย ทั้งผักสลัด และผักสวนครัวเลยจ้า แม่น้องโบจะใส่กล่องโฟมในการปลูก จะมีผักสลัดเรดโอ๊ก กรีนโอ๊ก สลัดแก้ว ใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า มื้อ ก็สามารถเก็บกินได้จ้า ถ้าเราเก็บเกินนั้น รสชาติของผักก็จะขม บ่อร่อยเด้อจ้า การปลูกผักแบบน้ำนิ่ง หรือการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกส์ คนจะนิยมกล่องสองแบบ จะมีกล่องปลาทูสด หรือกล่องกุ้งเนาะจ้า เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ง่าย และสามารถขนย้ายไปไสก็ได้พร้อม สะดวกสบายในการขนย้ายจ้า ถ้าเป็นกล่องปลาทูสดจะปลูกได้แปดต้น กล่องกุ้งจะสามารถปลูกได้หกต้น แม่น้องโบจะใส่กล่องกุ้งในการปลูก ผักสลัดทุกชนิดจะสามารถปลูกได้แค่หกต้น อัตราการเจริญเติบโตของเขาจะดี ถ้าปลูกหลายกว่านี้ต้นของเขาก็จะยืด ต้นจะน้อยพร้อมจ้า ทำให้บ่สวยงาม แม่น้องโบจะปลูกขึ้นฉ่ายใบมิ้น ปลูกแจมไปนำเด้อจ้า การปลูกผักแบบน้ำนิ่ง โดยการใส่กล่องโฟมสามารถปลูกผักได้ทุกชนิด ตามที่เราต้องการได้เลยจ้า ประหยัดเวลาในการรดน้ำ และปลอดภัย ไร้สารพิษในการเก็บกินของเรานำจ้า เราสามารถเก็บกินทุกอย่างที่ปลูก และปลูกทุกอย่างที่เราต้องการกินได้เนาะจ้า อยู่อย่างเพียงพอและพอเพียง บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า